ตลาดระแหงร้อยปี
ร้อยเลยเหรอ
มาตามล่าภัตตาคารริมคลองครับ
ครับ
ภัตตาคารเก่ารถเนี่ยจอดที่เขาให้จอดเลยข้างหน้าเลยถ้าขับเข้าไปมึงลงคลองแน่
มันจะมีสอง มันจะมีสองฝั่งนะไอ้ฝั่งอีกฝั่งเทศบาลเขาจอดได้
อ๋อเหรอแต่ว่าเราเข้ามาอีกทางอ่ะเราเข้าไม่เป็นเหมือนกันเราเข้าทางนี้ครับเลื่อนประตูแล้วเลี้ยวซ้าย
เออ นี่อ่ะ
ตลาดระแหงร้อยปี
ตอนนี้กำลังติดกับคำนี้เว้ยโภชนานี่อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเข้าไม่ได้ละ
ถ้าสูงกว่านี้เข้าไม่ได้นี่คนบอกไอ้ควายทำไมมึงไม่ย่อ
ไม่ไม่กง แต่ตายไปไป
โอ้เหมือนแถวบ้านคุณเลยเนี่ยพวกนี้
ใช่ไม่หรือว่าร้านนี้
ร้านนี้แหละเดินเข้ามาก็เห็นเลยเนี่ย
อ้าว
ผมเดินเข้ามาเห็นเลยง่ายเลยอันนี้
มึงรู้ว่าอันนี้อะไรนี่ลงงิ้วนะ
หลุมเก่าใช่ไหมนี่ไง
ลงงิ้วลงงิ้ว
เนี่ยตรงนี้ก่อนเป็นอย่างนี้
ใช่ในซอยบ้านผมมี
เมื่อก่อนไมเคิลจอร์แดนเคยมาที่นี่นะ
ก็เนี่ยเห็นนะแป้นบาสเนี่ย
เขาเลยมีบาร์ไว้ให้ไมเคิลจอร์แดนยุคแปดสิบมั้ง
ไม่รู้ว่าทิ้งรองเท้าไว้มั่งปะนะ
ไม่น่าใช่ร้านนี้ป่ะเพราะว่ามันเหมือนโต๊ะจีน
น่าจะข้ามไปโน่นอันนี้น่าลงเจ น่าจะเป็นร้านนี้แหละใช่ละ
อันนี้ถือว่าเป็นไอ้นี่ป่ะที่คุณเล่นนะ
ไม่ใช่ครับอันนั้นชวนชมอะ
อ๋อนะชวนชม
ใช่ครับไม่ใช่บอนไซ
นี่
แต่จริงๆเนี่ยที่เขาฝังเนี่ยไม่ใช่เขาจะเอาโครงมานะเดี๋ยวเขาก็ตัดออก
เหรอบอนไซนี่ต้องเป็นรูปกลมๆเนี่ย
ไม่มันบอลเตะดิ ไม่บอนไซ
เฮ้ยร้านนี้แหละ คุณ
น่าจะใช่
เอาโต๊ะเลย
สองคนครับ
นั่งรอก่อนก็ได้
ครับ
โคตรคลาสสิกอะ
กาเลยกาเลย
โคตรคลาสสิกอะพี่ กุ้งอย่างเงี้ย
อย่างนี้ก็ตกปลาเล็กเหรอหรือว่าอะไร
ใช่ใช่ปลาหมอ
ใช่ป่ะใช้กุ้งล่อ
ใช่นี่ไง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 
เฮ้ย
นี่ไงแม่งต่อละแม่งต่อละนี่ไง
ไม่ได้
เมื่อก่อนผมโคตรชอบตกอย่างเงี้ย
เหรอ
อืม
ไม่มึงทำบาปจังวะ ไม่ได้ทำอะไรเลยตกปลาเองอยากกาแมนยูอ่ะแม่งออกตลอดตอนนี้
เมื่อก่อนไม่ต้องเป็นโชว์อย่างงี้นะไอ้เหี้ย
<laughs> แล้วดูน้ำอ่ะดูน้ำนะ
เฮ้ยหลังจากนี้แมนยูได้แล้วนะ
น่าจะดีขึ้นน่าจะดีขึ้น
พอได้แล้วนะพูดถึงอ่ะ
ขอ ดู <laughs> ยังไม่เชื่อใจใครทั้งนั้นตอนนี้เพราะว่านักเตะ
รุดฟานรุดฟานมาเนี่ย
สรุปเขาเอารุดฟันดิสลอยปะ
รุดฟานหรือซาบี้
ผมว่าซาบี้เป็นอันดับหนึ่งอยู่ตอนนี้เขาข่าวลงนะ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยซาบี้ให้ลูกแต่งเสื้อแมนยูแล้วนะ
อ๋อเป็นนัยยะแล้ว
ใช่ใส่เสื้อแมนยูนะ
ผมชอบวิธีการเล่นของซาบี้นะแต่ว่า
ทำไมไม่คุยเรื่องเมนูอาหารนะ มาร้านนี้ต้องสั่งหมูทรงเครื่อง
อ่าใช่ผมดูมานี้แล้วก็ต้มยำปลาช่อน
ต้มยำปลาช่อนไอ้เหี้ยกระเพาะหมูเกี๊ยมฉ่ายเว้ย
อ่ะกระเพาะหมูหนึ่งหมูทรงเครื่องผมเห็นทุกโพสต์มี
นี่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 มันมีหลายอย่างว่ะพี่
เฮ้ยผมขอดูโพสต์แป๊บนึงเพราะว่าเมื่อกี้ดูมาในนั้นอ่ะมันจะเห็นอยู่อันหนึ่งที่มันทอดทอดอ่ะไอ้นี่ก็อร่อยเว้ยเห็นมีคนบอกไอ้เต้าหู้ทรงเครื่อง
อะไรอ่ะ เหรอ
เออมันเป็นแบบจีนๆสามกรอบเลย
ไอ้ยำสามกาบเลยเนี่ย กาบสามกาบพระเลยเนี่ย
จัด <laughs> ยำสามกาบ
หรือว่าเมนูนี้นอนไม่หลับแน่มึงนอนไม่หลับแน่
กาบมะพร้าว อ่าเมนูอะไรฮะ
ผัดเผ็ดปลากล
ปากกาย
มีอีกวะ
นอนนอนจะมีป่าวะ เดี๋ยวได้ดักถูกไง
จะแดกทำไมก็คนดูมึงจะแดกเหี้ยอะไรเนี่ย
อันนี้ผมชอบอยู่นะ
ยังไงครับ
มันมีรวมๆมาต้มยำรวมฮิต
ลมฮิตนะ ลมมิดนะ รวมเป็นพี่โตเตลิฟูเลยไอ้สัตว์
ไอ้แต่เมื่อก่อนต้อง ต้องไปสั่งเขาอัดนะร้านเทปอะเคยป่ะพี่อัดอัดเพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้
ใช่ใช่ไข่เจียวแล้วกัน
เต้าหู้ทรงเครื่องกินไหมเนี่ย
อ่ะกินกินเอาป่ะคุณเอาป่ะไอ้พวกนี้ไม่เอานะผัดขี้เมาปลากายเลย
เอาเลย โอ้ยไม่เอาแล้วไอเนี่ยไอเนี่ยเห็นมีคนสั่งทุกอันเลยเนี่ยเนี่ยคือจ๋อเหรอ
ต้มจืดผักกาดขาว มันคืออะไรอ่ะ อ๋อนี่ไงหมูทอดนี่ไงหมูทรงเครื่องจ้อ
อ๋อหมูทรงเครื่องโอเคได้แล้ว
และอันนี้อะไรเนี่ยกระเพาะหมูเนี่ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เกี๊ยมฉ่ายเกี๊ยมฉ่ายเนี่ยเกี๊ยมฉ่ายเพราะหมูมีแล้ว
นี่อะไรเนี่ย
ต้มยำอันเนี้ย
เนี่ยต้มยำปลาช่อนเนี่ยนี่อะไรอ่ะ
กระเพาะหมูทอดกระเทียมมามีอะ
นี่กระเพาะหมูตุ๋นป่ะ
เออนั่นแหละนั่นแหละเอาเลย
แล้วก็ต้มยำปลาช่อนป่ะ
ได้
ไอ้เหี้ยนี่ห้าแล้วพอแล้วนะ
นี่มีไข่ตุ๋นมาอีกไง
ข้าวเปล่าสอง
ข้าวเปล่าหนึ่งดีกว่าคนละครึ่งพอ
เอาข้าวเปล่าหนึ่งพอ
เพราะเมื่อวานแม่งเยอะ
โอ้พอเมื่อวานแม่งเยอะประมาณนี้นะ
อ่า
คุณไปสืบเผื่อเผื่อคุณไปสืบ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขายมากี่ปีแล้วครับ สี่แปด อันนี้คืออะไรครับทอดมันปลากาย อ๋อขี้มาปลากาย อันนี้คือเมนูอะไรครับ อ๋อที่อยู่ในอันแรกของเมนูหมูเครื่อง เน้นๆว่ะ
อันนี้คืออะไรนะพี่ผัก
กระเพาะหมูเกี๊ยมฉ่ายอะเป็นเมนู
อันนี้คือเกี๊ยมฉ่ายถูกป่ะ
เกี๊ยมฉ่ายเกี๊ยมฉ่ายกับผักกาดกระป๋องแม่งอันเดียวกันปะ
อ๋อมัน ไอ้เหี้ยเนี่ยผมก็จะถามพี่อันเนี้ยไม่ใช่ใช่
แต่ ก็ไม่เห็นเขาเรียกผัดผักกาดกระป๋องนะเขาเรียกผัดเกี๊ยมฉ่ายเกี๊ยมฉ่ายกระเพาะหมูแม่งเข้ากันแบบ ร้านโบราณโบราณชอบมี
โคตรนัวโคตรนวล
เฮ้ย
เฮ้ยพี่รสชาติโบราณแม่งเหี้ยโหดว่ะ
ใช่เหรอ
เออ
กูชิมเลย
โอ้โหไหลน้ำแล้วเนี่ย
เดี๋ยวแม่สั่งผิด <laughs> แล้วก็กระเพาะหมูทอด
ไอ้เหี้ยสั่งผิดคืออันเนี้ยกระเพาะหมูตุ๋นเนี่ยผมนึกว่ามันเป็นแบบน้ำขลุกขลิกไงตุ๋นไปเดี๋ยวขอลองกินกับข้าวหน่อยดิ
ใช่
รู้แล้วทำไมคนสั่งเยอะน่าโคตรเข้ากันอ่ะ
หรอ
อืมน้ำมันนะ น้ำมันจะออกแบบหวานนัว
อืม
แต่อันนี้มันจะเปรี้ยว
อ่าใช่
แล้วพอไปอยู่กับกระเพาะหมูอ่ะอือหือ
แล้วพอกระเพาะหมูเขาทำสะอาดนุ่มด้วยโอ้โหไม่ใช่เลย
ใช่พี่ แม่งดีแบบดีมากเนี่ยมันมันไม่ซับซ้อนเลยนะไม่มีอะไรเลยนะ
อืม
แต่ถ้าจะทำให้ได้รสชาตินี้ผมบอกเลยว่าน่าจะน่าจะยากว่ะ
ทีแรกข้าวจานเดียวใส่ต้องเพิ่มข้าวบ้างกูว่า
คือโคตรดีพี่อันเนี้ย
มึงแตะอันนี้ไปเล่นๆนะสักอึกเพิ่งมาใหม่เลย
น้ำเพียวๆนะ
เพียวๆเลย
โอ้โหห้าดาวนี่เหี้ย
โคตรลั่นโคตรลั่นบอกแล้วอ๋อนี่มาแล้วเต้าหู้ทรงเครื่องผม
โคตรห้าดาวต้มยำรสชาติโคตรถึงอะถึงแบบโคตรถึงอะ แล้วปลาช่อนด้วยนะ
ปลาช่อนแต่เขาเหมือนเป็นเนื้อมั้งไม่มีพุงปะ
อ่ะไม่มีไม่มีอ๋อเป็นเนื้ออย่างเดียวครับ
เออเป็นเนื้อเป็นเนื้ออย่างเดียวก็เห็นอยู่เมื่อกี้มีพุท
แล้วก็ ราดพริกแห้งเข้ามาโอ้โหและอันเนี้ยสั่งทุกโต๊ะนะอืม
ทุกโต๊ะมีอันนี้หมูทรงเครื่อง
มองนี่คล้ายๆพวกจ้อนะ
อืม
น่าจะเป็นเหมือนทรงๆจ้อ
แฮกึนแฮกึนไม่ให้จ้อเขาเรียกว่าแฮกึน
แฮกึนเหรอ
ถ้าจ้อมันจะทำมาจากหมูกับปูอะไรเงี้ยแต่แฮกึนมันทำมากุ้งมั้ง
อืม หอมหอมหอมพวกเครื่องพริกไทยแล้วก็ออกหวานนิดเดียว
อืม
โอ้อย่างนี้กินตายเลยเพลินเพลินมากเฮ้ยพี่โคตรดีอันเนี้ย อืมเติมจิ้มบ๊วยไปจบเลย
อืมปกติเราจะเห็นในเต้าหู้ทรงเครื่องอ่ะจะใส่แป้งมันด้วยไงที่มันน้ำมันจะเหนียวเหนียวหน่อย
เออ อ่า อ๋อไอ
แต่ร้านนี้ร้านนี้จะ
ไอเมนูเต้าหู้เนี่ยผมขอหั่นก่อนนะเพราะว่าถ้ากัดไปพลาดเนี่ยผมบอกเลย
ได้ครับ ร้อน
ใช่แม่งร้อนไง รสชาติดี
อืม
เฮ้ยรสชาติดีไม่ได้แปลกประหลาดอันเนี้ยไม่ได้ขนาดแบบอู้
มันเป็นของกินกับข้าวต้ม
ใช่ จริงๆเมนูพวกนี้เราไม่ได้โอ้โหอย่างนั้นอ่ะ
ใช่
ถือว่าถูกแล้วนะมันเป็นเมนูเรียบง่ายอ่ะ
เออที่จริงเมนูนี้ก็เรียบง่ายนะเว้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยแต่แม่งอร่อยว่ะ
เนอะ
เออ
เป็นเมนูมาเรียบๆอ่ะ ครับลองดูเปลี่ยน feel อ่ะเพราะถ้าจิ้มซอสพริกก็ได้อีก feel หนึ่ง
อืม ให้ของเราซอสพริกดีกว่า
เนอะเพราะเราเราไม่ได้กินหวานหวานเหนียวเหนียวไง
อืมโดยธรรมชาติเราไม่ได้โตมากับน้ำจิ้มเนี้ย
ใช่ใช่ผมไม่ชอบจิ้มบ๊วยเท่าไหร่
อืมมันก็เลยแบบหวานๆหน่อย
เออ
อันนี้ครับดูน้ำมันเดี๋ยวน้ำมันข้นแบบ โคตรตุ๋นโคตรเครื่องพริกไทยอ่ะคล้ายๆเราเคยกินพวกน้ำเครื่องในหมูสมองหมู
อ่า
จำได้ป่ะ
แล้วก็มันจะมีต้มเลือดหมูที่เยาวราช
ใครสายกระเพาะนี่แม่งชอบเลยเนี่ยเดี๋ยวผมขอชิมน้ำก่อนนะ
ได้ฮะ
โอ้เอาไปใส่ข้าวต้มกินกันตายโอ้พี่แม่งแม่งแม่งใช่รสที่เราคิดเลยอะ โอ้โหจีนจีนแบบโอ้โหจีนอะกระเพาะครับกระเพาะมาเป็นแบบอย่างนี้นะเนี่ย
ทำถึง
เพราะว่ารักเนี่ย
<laughs> กระเพาะว่าละ
เพราะว่าฝัน อืมโอ้โหตุ๋นมาจนแบบนิ่มๆ
<laughs> น่าใช่
แต่ไม่ได้เปื่อยนะ เดี๋ยวขอลองกับข้าวเลย อืมไอ้เรื่องโคตรดี ไม่รู้ว่าผมใส่นี่ก่อนเลยดีกว่าแล้วไปใส่พริกแห้งเข้าไปอีกนะ
ต้มยำมันคมมากแล้วไม่เผ็ดอ่ะ
นี่โคตรดี
ไม่ไม่ได้เผ็ดอย่างนั้นนะแต่ว่ามันจะเผ็ดร้อนๆนะแล้วก็มีความฉุนพริกแห้ง
มันมันมันจี๊ดถึงเครื่องนะ
ใช่
อืม โอ้ครบรสว่ะเนี้ย
เหมือนไอ้น้ำอ่ะเขาเรียกน้ำพวกตะไคร้ข่าอะไรแม่งออกมาเต็มเนี่ยแล้วเวลาปรุงอ่ะโคตรมัน
เออ เออเฮ้ยดีว่ะดีดีแบบดีเลยคุณคุณลองคุณลองเต็มเต็ม
อันนี้เป็นเมนูสุดโปรดผมเลยนะอันเนี้ย
ถ้าคนชอบน่าจะโอเคนะเนาะ
แต่ร้านนี้เขาจะผัดหวานๆหน่อยเว้ย
ใช่พี่
เมนูนี้นะ
เนี่ยเพื่อนๆดูดิโอ้โห เกี่ยข้าวนี่ก็ love เลยเดี๋ยวฮะ
โอ้โหเจอข้าว love เลย
เปิบ
เห็นเขาผัดอันนี้ดีใช่ป่ะอยากสั่งผัดวุ้นเส้นอะไรอย่างนี้เลยนะ
ไอผัดโป๊ยเซียนเนี่ย
อืม
โอ้โหอันเนี้ยอันนี้แม่งคือ the best ว่ะ
ขอชิมก่อนเพราะบางบางทีเราก็เราก็จะเจออันเนี้ยที่มันแข็งๆหน่อยแต่อันเนี้ยเขาจะหั่นมาพอดีอ่ะ
แต่เราเจอไม่ไม่ไม่แข็งเลยนะ ดีดีแบบดีเลยอ่ะ
ดู แล้วรสชาติโหดด้วย
ใช่
เฮ้ยมันมีเมนูไหนต้องใช้น้ำปลายังวะเหมือนยังวะ
ไอ้ที่เหมือนยังไม่ได้แตะเลยว่ะ ถ้าตรงๆอ่ะ เหมือนยังว่ะ
ไม่ต้อง
เนอะไม่ต้องอ่ะมันไม่ต้องใช้อ่ะ
อืม
อันนี้แม่งเดือด
โอ้โห
อันนี้โคตรเดือดโคตรใช่แล้วดูตอนกวนขึ้นมาเดี๋ยว
ถ้าผมอธิบายใช่ป่ะไอ้เหี้ยแม่งจะเป็นคนที่แบบชอบกินน้ำที่แม่งพริกไทยเยอะๆอ่ะ
ดูเลย อันเนี้ยอันเนี้ยแม่งตรงสาย
เนี่ยแหละ เนี่ยแหละคุณจะ love
อันนี้แม่งตรงสายเลย อันนี้ตรงแบบตรงเลย
น้ำพริกไทยเยอะแล้วก็เพาะนุ่มๆอื้อหื
ตรงสายแบบเรียนคณิตวิทย์จบไปเป็นหมออะไรอย่างนี้เลยอะตรงสายเลยอะ
อ เนี่ยแล้วผมทานนี้เลย
นะ
ไม่เห็นว่าเวลากูกินโจ๊กกูกินอะไรกูจะใส่พริกไทยเยอะๆแต่อันนี้ถ้าเห็นจากแววตาคนแล้วเนี่ยไม่ต้องพูดเยอะเลยแหละ
แม่งใช่ ไอ้ที่มันครบว่ะอันเนี้ยมันนวลมันนัวมันแบบแล้วดูในช้อนเนี่ยโอ้โหแม่งแบบ นะ แต่ไม่ได้สายโหดนะไม่ไม่ใช่สายเถื่อนด้วยพี่แต่มันมันนวลนวลนัวอยู่
เออ ให้สังเกตว่าเวลามีโภชนามีอะไรมาเขาจะเป็นรสชาติ feel เนี้ย
เรื่องรสชาติอย่างเงี้ย
เหลาอะวะหรือว่าสมัยก่อนมันคือกึ่งกึ่งเหลา
ก็อาจจะเป็นไปได้นะพี่ อาจจะเป็นไปได้ที่เป็นเหลาว่ะโอ้แต่อันนี้นะมาเจอกับซอสพริกแล้วเหี้ยจบเลย
ขอลองนี้อัน
จบแบบจบเลย จบ
มันคือมันคือพวกแป้งหอยจ้อแป้งแหกกึ่งอะแต่ไส้ข้างในเป็นหมู
ใช่ ใช่แค่นั้นเองเขาก็เลยบอกว่าหมูอะไรนะหมูทรงเครื่องทอด
หมูทรงเครื่อง เพราะมันปรุงมาเต็มโอ้โหขอกลับมานี้แล้ว
ไอเนี้ยเพลินเพลินจัดเลย
เฮ้ยแม่งชามเท่าไหร่ร้อยป่ะ
คือ ร้อยสองร้อยครับ
รู้สึกว่าให้ขนาดเนี้ย
ราคาอาหารที่นี่นะขั้นต่ำถัวเฉลี่ยคือร้อยห้าสิบขึ้นไป
อืม
แต่ส่วนใหญ่จะสองร้อยเห็นป่ะเมนูจะสองร้อยตีซะว่าแบบร้อยหกสิบถึงสองร้อยอ่ะขั้นต่ำ
อ่า อ่าอ่าเห็นอยู่ อ่าอ่าประมาณนั้น
ของที่นี่มันต้องเข้าใจว่ามันเหมือนภัตตาคารเก่าอ่ะพี่
เออ
มันเป็นทรงภัตตาคารเก่าอ่ะ
แต่เขาไม่ได้ให้น้อยด้วยไงผมว่าก็
ก็ไอ้เหี้ยก็
กำลังดีอ่ะ
ก็โอเคอ่ะ
เนี่ยเราสั่งเนี้ยกินสี่คนนะเนี่ย
ใช่ป่ะเราก็เลยแบบว่าไม่ไม่ค่อยได้สั่งข้าวไงไม่รู้แหละลองไปก่อนแล้วกัน
วันก่อนไปปอ
วันนี้มาแปลผมบอกแล้ว
วันนี้มาแปรครับ <laughs> พวกนี้เดาะก่อน
ใครก็ได้หาดอก
หาเดาะให้หน่อย เดาะโภชนาก็ได้
อือ
ต้องไหม
พอดีเป๊ะพอดี
รสมือกันนิ่มนะและ signature ที่นี่คือจะเป็นผู้ลุงกับป้าเป็นคนทำให้กินเท่านั้น
เท่านั้น อืมเดี๋ยวผมขอใส่พริกน้ำปลาทุกกับกับทุกเมนูนะ
ได้ครับ
อืมหยอดที่น้ำปลานิดเดียวมันจะได้รสชาติที่เพิ่มขึ้น
อ่าแสดงว่าเลือกน้ำปลาหอม
ใช่
เป็นไปได้
จะมาได้มันจะเพิ่มขึ้นเลยพี่เมนูหลักๆอ่ะจะมีประมาณนี้
อืม
นอกนั้นเนี่ยแล้วแต่คนแล้ว
แต่ที่เห็นทุกโต๊ะสั่งอ่ะคือเนี่ยแหกกลืนกับอันนี้เนี่ยแล้วก็สาม
นอกนั้นทั้งสี่เลย
ใช่
แล้วก็มีปลาช่อนแดดเดียว
อืม
โดนสั่งดีไม่รู้จะพูดว่าไงแล้วก็ไม่รู้สั่งอะไรต่อด้วย
เรากินนี่ก็อิ่มแล้วนะ
เพราะว่าเราสั่งมาเราก็ไม่ได้กินอ่ะ
ใช่
เนี่ยเพราะฉะนั้นขอไปกินก่อนได้ไหม
ได้ครับ เก็บงานเหรอ่ะ คือน้ำมันเนี่ยช่วงน้ำมันแพงเนี่ยคุณอย่าให้มันเหลือนะต้องใช้น้ำมันให้คุ้มนะ
มันจะมันเหลือในท้องผมไม่เลย
<laughs> ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
แต่เมื่อกี้ผมลองกินไปเรื่อยๆอย่าจิ้มเยอะหรือไม่จิ้มเลยผมชอบมาก
อืม
สองเมนูที่คุณต้องสั่ง
ครับ
อันนี้ต้องสั่งเพราะเพลินมาก
อ่ามันกึ่งกินเล่นจริงกินข้าวได้
ใช่ครับผมแล้วก็อันนี้ยังไงคุณก็ต้องสั่ง
แล้วก็ จำหน้าตาไม่ได้เลย <laughs> สี
ตอนนี้แม่งเหลือโอ้โหแม่งเหลือแต่น้ำตอนนี้คือบอกเลยว่าแยกธาตุสี่หมดแล้วซึ่งสังขาร
กระเพาะหมูเกี๊ยมฉ่าย เฮ้ย ผมเพิ่มอีกอันได้ไหมนี่
จริงๆอันนี้อยากแนะนำมากแต่กลัวคนไม่เก็ตในรสชาติมัน
เออบางทีบางคนไม่กินเผ็ดพริกไทยฉุนแรงใช่
ใช่ครับ คือบางคนไม่ได้กินรสน้ำรสชาติเนี้ยแหยงเลยนะ
อ่า
คือ
ร้อนทั้งวันนะ
มันร้อนกลิ่นพริกไทยมันขึ้นแต่ว่าของเราเนี่ยถ้าใครชอบแบบว่าน้ำเชงๆที่เป็นพริกไทยอ่ะ
อืม
อันนี้คุณไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ
ครับเฉาก๊วยแล้วช่องอ่าแล้วช่องน้ำพริกเพราะมันแจมได้อยู่แล้วมาเลย
นี่
กินข้าวไม่กินหวาน
นี่ใครเป็นคนคิด
ใครใครบอก
กินข้าวเสร็จกินหวานปุ๊บเบาหวานกินครับ
<laughs> กินข้าวก็ต้องกินหวานมันล้างปากไงล้างปากได้
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
แต่ว่าบางทีเรากินเผ็ดๆกินซ่าๆมาแล้วจบ
อืม
มีข้าวเหนียวดำด้วยเนี่ยว่าจะไม่กินข้าวเดินข้าวเหนียวดำอีกแล้ว
เมื่อกี้ไม่กินข้าวเพราะว่าขี้เกียจกินข้าวไง
เออกินคนละครึ่งชามเองนะ
กินกับเออกินกับพอควักมาข้าวเหนียวดำมาอยู่นี่
ใช่ข้าวเหนียวดำอันนี้เท่ากับข้าวถ้วยหนึ่ง
หนักกว่าข้าวอีก
เผลอๆขึ้นรถไอ้เหี้ยโดนแอร์มึงง่วงเลยนะ
ผมกำลังคิดว่าอะไรว่าเหมือนจะเป็นลอดช่องที่อร่อยนะ
อ่า
ลอดช่องทรงนี้นะ
ครับ
ใช้ได้ครับ
ผมใส่แล้วช่องเดี๋ยวผม
ใช้ได้เลย
เดี๋ยวผมจะบอกให้
ใช้ได้เลย
โอ้ยอย่างนี้หวานหอม
ใช้ได้หวานหอม
เฮ้ยหอม
อันนี้ของแท้
ใช่อะ
น้ำตาลไม่ใช่น้ำตาลปี๊บเป็นน้ำตาล
โอ้ไม่ใช่มะพร้าว
น้ำตาลมะพร้าวน้ำอะไรพวกนั้นอ่ะ
แล้วลอดช่องเนี่ยแม่งทรงโบราณเลยนะคือตอนเนี้ยบางอันอ่ะมันจะดีไซน์มาใหม่แล้วเห็นป่ะ
ทอง
เออ
แล้วเมื่อก่อนไม่มีไม่ได้นะครับ
ข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำ ไม่มีไม่ได้
แล้วบางบางคนเขาใส่นี่อีกอันเว้ยไอ้ข้าวเหนียวสามเหลี่ยมอ่ะเขาเรียกข้าวเหนียวอะไร
ไม่รู้แต่อร่อยมาก
เออที่เราไปจิ้มน้ำตาลอ่ะ
ห่อใบตอง
ใช่
กัดออกปึ๊บ สูตรของมันคือลอดช่องข้าวเหนียว
อ่าใช่ใช่ใช่
แต่ไม่ใช่ข้าวเหนียวดำด้วยเนาะ
ไม่ใช่ข้าวเหนียวดำแต่มันเขาสีเหลืองๆอ่ะกูจำได้ไอ้ข้าวเหนียวสีเหลือง
ใช่ใช่ โอ้โหร้านนี้เดือดอันนี้เดือดบอกเลยลองคิดเงินไหม
ได้เก็บเงินด้วยนะครับ เฉาก๊วยโบราณทำเมื่อวานบอกโบราณไว้ก่อนเป็นไงดูอินเทอร์เน็ตเยอะไปนิด
เดือดป่ะ
โอ้
ดีอะแสดงว่าที่นี่สายโบราณเนี่ย
อืม แล้วพอมันได้น้ำตาลน้ำตาลทรายแดงโรยมาข้างหน้าเมื่อกี้
อืม ใครโอ้โห
โอ้โห
ใครข้างน้ำตาลทรายแดงผมบอกเลยว่ากินเล่นนะ
อืม โหอันนี้ดีเลยแหละต้องมาลองว่ะเดี๋ยวแม่งหาว่าเราเวอร์นะ
มันก็ได้เลยมากินมันไม่มันไม่แย่แน่
ไม่ไม่แย่แน่
อืมมันอยู่ที่ว่าคุณกินรสจัดหรือเปล่าหรือเปล่าแต่มันไม่มีทางอร่อยเหมือนกันแน่หรอก
อืม อืม
ไอ้เหี้ยคนเรา เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าวันนี้เราจะ
สแกนนะครับอ่าลองเช็คก่อนนะครับเขาให้เราเช็คร้อยหกสิบอ๋อเห็นร้อยหกสิบคูณสี่ก็คือมีเมนูร้อยหกสิบอ่ะสี่อย่าง
ใช่ครับแล้วก็สองร้อยหนึ่ง
แล้วก็สองร้อยหนึ่งโอเคเก้าร้อยเจ็ดสิบ
ได้นะ
ไปครับโอนแล้วนะครับ เก้าเจ็ด เขาให้ปริมาณเยอะนะไม่ได้น้อยถือถือกลางๆไม่ได้แพง
กลางๆกลางๆไม่ได้เยอะมากแต่ไม่ได้น้อยจนตกใจ
ใช่
ใช้ผมใช้คำนี้เพราะว่าถ้าคนมากินเนี่ยในระดับสองร้อยเนี่ยถ้ามากินปกติเนี่ยอาจจะมีที่คาดหวังไม่เหมือนกันไงพี่
ครับ อืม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 
เยอะหรือน้อยแต่ละคนเนี่ยไม่รู้อีกว่าไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมให้คำจำกัดเขาเขาเขาจำกัดความว่า
ไม่ไม่เท่ากัน เขาคำจำกัดความ
ผมให้คำจำกัดความว่ากลางๆ
อ่ะ
แต่โดยรสชาติและอะไรเนี่ยผมว่าอิ่มอยู่และเพลิน
ครับอืม
คุณเหมาลอดช่องไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเดินกลับกัน
ได้ฮะ
วันนี้เราอยู่ที่ปทุมธานีนะครับ
ครับไกลไกล
อ่า
<laughs> ไม่ใช่ จี พี เอส พาอ้อมเว้ยแม่งพาเราไปเข้านู่น
ไอ้เหี้ยไก่ไก่สัตว์เลย
วงแหวน
ใจ
อ๋อที่เราเดินอ่ะอันเนี้ยเหมือนร้านเขาตั้งหมดเลยเว้ยเมื่อกี้ไปเข้าข้างในอ่ะเราไม่ใช่โรงเจนะอันเนี้ยบ้านเขาหมดเลย
สักที อ๋อเหรอ
ล็อกเนี่ยยาวๆเนี่ย
อืมคือข้างในร้านก็มีโต๊ะถูกป่ะไม่ใช่โต๊ะน้อยนะข้างในก็มีโต๊ะนะแล้วดูตากปลาช่อนไว้ดิปลาช่อนแดดเดียวโอ้โหตากซะกลายเป็นช้อนมาหมดแล้ว
ใช่ เนี่ยดูตัวเบลอ ตัวใหญ่ด้วย
อ๋ออันนี้ก็เป็นร้านเขานะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเออว่ะ อืมแล้วก็โต๊ะก็ตรงนี้ก็มีอีกก็เต็มเต็มอ่ะ
ใช่ ก็เขาคงรับเต็มเลยอะวันเสาร์อาทิตย์หลัก
สามครึ่งถึงสี่มีแน่นอนจับ
ๆผมผมว่าอย่างนั้น
สามจุดเจ็ดห้าแล้วกัน
สามอ่ะถ้าพี่แดกมาเลย
สามจุดเจ็ดห้า
<laughs> อ่ะได้อยู่
สามจุดเจ็ดห้าจับนะ
ครับ
ปลายโภชนาแนะนำว่าเสาร์อาทิตย์คุณเดือดร้อนแน่ถ้าคุณมาที่นี่
แต่โต๊ะไม่น้อยอ่ะแต่ก็รอหน่อยเพราะว่าเขาทำแค่สองคน
เออ
เออเขาทำสองคน
ตรงตรงนี้เนี่ยถ้าดูถึงตอนนี้เนี่ยผมว่าคงไม่มีใครดูถึงอะแต่ถ้าใครดูถึงนะรอหน่อยเสาร์อาทิตย์อาจจะต้องรอนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้ลุงกับป้าบอกเลยว่าทำไม่ไหว
ครับ เออเขาบอกว่า
มัน หนักเกิน
หนักหนัก
หนักเกินนะครับก็อย่างว่าครับคนก็ตามมากินกันเนาะ
อืม
จากที่อื่นอะไรเงี้ยเราก็ดูที่อื่นมากินเหมือนกันเนี่ยเราก็อยากรู้ว่าเฮ้ยเขาเป็นยังไงบ้างอย่างไร
ใช่ ครับ
นะครับวันนี้ก็มาลองแล้วผมว่าคุ้มที่จะมา
อืม
กับเมนูที่เขามีให้เรา
อ่าใช่
นะครับผมแล้วก็มาเที่ยวด้วยแหละปกติแถวนี้แต่ว่า
น่าจะเป็นตลาดเดินใครชอบเดินตลาดเก่าอ่ะ
ตลาดน้ำอ่ะตลาดเก่าตลาดน้ำตลาดร้อยปีตลาดอะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับ ของกินเพียบ
อืมชัวชัว
ชัวร์ๆของกินเพียบ
ชัวชัวยังไงก็ต้องมีของหวานโบราณ
<chuckles>
<laughs> ปะเดี๋ยวกลับบ้านกันปะ
เข้าโดมเนี่ยเหรอ <chuckles>
นึกว่ากระโจมไหมเนี่ยไปครับไปไปไปเดี๋ยวเจอกัน
ไปไปไป